ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณ บท ที่เก้า ซึ่งมีพระบาลีว่าเวสมตาโร เวสมตาโร แปลว่า ผู้ข้ามไปได้แล้ว ซึ่งวัฏฏะสงสารอันขรุขระ พระคุณข้อนี้ต้องจัดไว้ในพวก หรือในกลุ่มแห่งพระปัญญาคุณ แม้ว่ามันจะเนื่องกันกับพระบริสุทธิคุณ เพราะว่าการข้ามวัฏสงสารมันต้องข้ามเพราะหมดกิเลสคือความบริสุทธิ์จากกิเลส จึงจะข้ามวัฏสงสารได้ แต่เราเล็งถึงความสามารถที่จะข้ามวัฏสงสารทำได้ด้วยปัญญา จึงจัดพระพุทธคุณ บทเวสมตาโรนี้ว่าเป็นพระปัญญาคุณ ทีนี้มาพิจารณาถึงคำว่าวัฏสงสาร คำนี้อธิบายกันมามากมายหลายสิบครั้งแล้วถือเอาคำอธิบายนั้นโดยรายละเอียด โดยใจความก็คือว่า วัฏฏะ หรือวงกลม แบ่งออกเป็นสามส่วนคือกิเลสวัฏส่วนที่เป็นกิเลสกรรมวัฏส่วนที่เป็นกรรม วิปากวัฏส่วนที่เป็นผลกรรม เป็นวงกลมหนึ่งหนึ่ง แล้ววงกลมหนึ่งมันหมุนเรื่อยไปในการ ทิ้งเงื่อนไว้สำหรับสร้างวงกลมที่สองวงกลมที่สามวงกลมที่สี่ ข้อนี้หมายความว่าส่วนที่เป็นวิปากวัฏ ของวัฏทีแรกนั่นน่ะมันจะกลายเป็นกิเลสวัฏหรือส่งเสริมให้เกิดให้เกิดกิเลสวัฏ สำหรับวงกลมที่สอง แล้วมันทำกันอย่างนี้เรื่อยไปเพราะมันจึงเป็นวัฏฏะสงสาร ที่กลมอยู่ในตัวเอง แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดวงกลม ทยอยต่อกันไปไม่มีที่สิ้นสุด เราเรียกว่าวัฏฏะสงสาร แต่ถ้าดูในวงวงเดียวจะพบว่ามันเป็นไตรวัฏฏะ คือมีส่วนสาม ของวัฏฏะคือกิเลสกรรมและวิบาก ทีนี้ก็มาดูกันว่ามันขรุขระที่ตรงไหน คำตอบนี้แยกออกได้เป็นสองคำ ส่วนในวัฏฏะวงหนึ่งหนึ่ง วงเดียวนี้มันก็ขรุขระ และในการที่มันเกี่ยวข้องกันหลายวงเป็นพืชต่อกันไปนี่มันก็ขรุขระ นี่ดูคำว่าขรุขระด้วยอะไรกันก่อน ขรุขระนี่ก็หมายความว่ามันมีสูงมีต่ำมีสูงมีต่ำ นี่ก็เรียกว่าขรุขระ นี่สิ่งที่ขรุขระอยู่ในวัฏฏะนั่นก็คือไอ้ของที่เป็นคู่ เช่นกุศลอกุศล มันสูงและต่ำ ตรงกันข้ามต่อกัน เพราะฉะนั้นมันก็ขรุขระ หรือว่าความดีกับความชั่ว มันสูงต่ำอย่างตรงกันข้ามต่อกันดังนั้นมันก็ขรุขระ บุญกับบาปมันตรงข้ามต่อกัน มันก็ขรุขระ สุขและทุกข์มันตรงกันข้ามต่อกันมันก็ขรุขระ หัวเราะกับร้องไห้ มันตรงกันข้ามต่อกันเพราะฉะนั้นมันก็ขรุขระ ในวัฏฏะวงหนึ่งหนึ่ง มันก็มีการขรุขระ ด้วย อำนาจของไอ้สิ่งที่มันแตกต่างอย่างตรงกันข้าม ที่พอมาต่อเข้าหลายๆวงมันก็ยังมีความขรุขระ นั้นมากขึ้น นี่เราเรียกว่าวัฏสงสารอันขรุขระ เรียกว่าเวสมะ หรือวิสมะ ความขรุขระ พระองค์ทรงข้ามความขรุขระแห่งวัฏฏะไปได้ที่ถ้าจะดูกว้าง กว้างออกไปอีกก็จะเห็นว่า ในภพ ทั้งหลายจะเป็นกามภพก็ดีรูปภพก็ดีอรูปภพก็ดีล้วนแต่มีความขรุขระ ก็ขรุขระด้วยไอ้สิ่งที่เป็นคู่คู่ตรงกันข้าม อย่างที่กล่าวมาแล้ว ดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ได้เสียแพ้ชนะ นับไปไหวที่เป็นคู่คู่นี้ แต่เราจะสรุปที่ให้สั้นก็เรียกว่าความขึ้นขึ้นลงลงแห่งตัวตนหรือของตน ความรู้สึกว่าตัวกูคืออหังการนี่มันก็ขึ้นขึ้นลงลง ความรู้สึกว่าของกูคือมะมังการ นี่มันก็ขึ้นขึ้นลงลง ที่ในภพทั้งหลายจะเป็นกามภพก็ดีรูปภพก็ดีอรูปภพก็ดี ล้วนแต่มีการเกิดดับแห่งอหังการมมังการอยู่เป็นนิจ เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าที่ขรุขระ ไม่ว่าภพไหนจะมีความขรุขระอย่างนี้ ที่นี้พระองค์ทรงข้ามวัฏสงสารอันขรุขระจะได้ก็คือไม่ปรุงวัฏฏะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดวัฏฏะ ไอ้ของขรุขระก็ไม่มีที่ตั้ง เหมือนกับว่าไม่มีแผ่นดินและต้นไม้มันก็ไม่มีที่ตั้ง สัตว์คนก็ไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อยู่ที่อาศัยอย่างนั้น นี่ไม่มีวัฏฏะก็ไม่มีของขรุขระ ดังนั้นจึงสรุปความว่าพระองค์ทรงข้ามเสียได้ซึ่ง วัฏสงสารอันขรุขระ ระบุไปยังความหมดแห่งกิเลสทรงทำลายกิเลส เสียได้นั่นเอง ทีนี้มาดูถึงข้อปฏิบัติที่จะพึงปฏิบัติ ต่อ พระพุทธคุณข้อนี้ ศึกษาให้เข้าใจความหมายแท้จริงของการที่ทรงข้ามวัฏสงสารเสียได้ จนให้เกิดศรัทธา ทำไมจึงมีเผื่อเลือกมากนักล่ะ นี่ก็ก็ขอให้มองดูเองคนเรามันต่างจิตต่างใจ เราจะรักใครคนใดคนหนึ่งด้วยคุณธรรมที่ตรงเป็นอันเดียวกัน <laughs> คงไม่ได้ จึงมีไว้ให้เลือกตามพอใจ ว่าเราจะรักจะเลื่อมใสจะศรัทธาในพระพุทธเจ้า ด้วยคุณธรรมข้อไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวนี้มันเป็นคำอธิบาย ที่ กว้างหรือเป็นกลาง จึงระบุทุกข้อ ว่าขอให้ ระลึกถึงข้อที่ทรง ชนะ มารเป็นต้น ได้ส่วนในที่นี้เราจะจะเล็งถึงทรงข้ามวัฏฏะสงสารอันขรุขระได้ คนธรรมดามันข้ามไปไม่ได้มันก็สะดุดหกล้มจมอยู่ที่ตรงนั้นเองเพราะมันขรุขระมากเกินไป แต่พระองค์ทรงดำเนินไอ้ข้ามไอ้ความขรุขระนี้ไปได้ เราก็มีศรัทธา ถึงขนาดที่ไม่หวั่นไหวในพระองค์ ข้อสองให้ระลึกถึงเป็นประจำ ว่าพระองค์ทรงข้ามวัฏสงสารอันขรุขระ ให้เราเนี่ยมันก็ล้มลุกอยู่ที่นี่ ถ้าใครเคยไปเดิน ที่บนภูเขาบนยอดภูเขาบนข้างภูเขาหรือริมทะเล หรือที่ตรงไหนก็ตามที่มันขรุขระหรือประมาณนั้น นั่นมันก็หกล้มปากคอแตกจมโคลนจมน้ำอยู่ที่ตรงนั้นมันข้ามไปไม่ได้ ที่นี่ก็ให้มองดูตัวเองว่าเรากำลังเป็นอย่างนี้ อยู่ที่วัดนี้ก็ได้ที่บ้านก็ได้มันล้มลุกคลุกคลานเพราะความขรุขระ แห่งวัฏสงสาร ที่เกิดอยู่ในจิตใจ ระลึกถึงตัวเองอย่างนี้ แล้วก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าในลักษณะที่ตรงกันข้าม อยู่เป็นประจำ ที่ข้อที่สามที่ว่าระลึกถึงเมื่อมีอันตราย ก็ระบุลงไปเลยว่าเมื่อเราจะต้องต่อสู้กับความขรุขระ เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวรักเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยว อะไรก็ตามมันขรุขระ มากมายหลายอย่างหลายประการในวันหนึ่งหนึ่ง มีความขรุขระชนิดหนึ่ง มาก เป็นหลักเป็นประธาน แต่ก็มีความขรุขระ ชนิดอื่นอีกหลายอย่างหลายประการเป็น เครื่องแวดล้อมให้มันขรุขระ แปลกประหลาดยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อมีอันตราย ก็ระลึก นึกถึง ผู้ที่ไม่ขรุขระคือพระพุทธองค์ เราจะ ทำจิตอย่างไรมันจึงจะไม่เกิดการขรุขระขึ้นมา ในจิตใจ ไม่ยินดียินร้ายสรุปความแล้วมันก็อยู่ที่คำสองคำนี้ ข้อสี่ทำตามท่าน น้อมเข้ามาสู่ตน มีพระคุณข้อนี้อยู่ประจำตัว ข้อห้าทำอะไรถามท่านก่อน สรุปเลยว่าอย่าทำอะไรให้มันขรุขระ ระลึกถึงความขรุขระแล้วก็ไม่ทำอะไรมันขรุขระ ความรู้ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้แหละคือพระพุทธเจ้าที่เสด็จมาเดี๋ยวนั้นมาตอบคำถามของเรา ว่าจะผ่านความขรุขระนี้ไปได้อย่างไร ข้อที่หกที่ว่าละอายเมื่อล้มเหลวนี่ เมื่อกับเด็กหกล้ม เราก็หัวเราะเยาะเขา แต่ที่เราหกล้มทางจิตทางวิญญาณอย่างยิ่งยิ่งกว่านั้นไปอีกเรากลับไม่ละอาย ข้อเจ็ดหรือข้อสุดท้ายก็ตรวจสอบในลักษณะเหมือนกับสอบไล่ตัวเอง อยู่เสมอว่าเราหกล้มอยู่เรื่อยไปใช่ไหม เราเคยไม่หกล้ม กี่ครั้ง แล้วเราเคยหกล้มกี่ครั้งเอามาเปรียบเทียบกันดู ส่วนไหนมันมากกว่ากัน ทั้งเจ็ดประการนี้คือข้อปฏิบัติต่อพระพุทธคุณข้อนี้ เรา จะ มีหลัก ปฏิบัติง่ายๆคือตรวจสอบตัวเอง ว่าเราเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ เพราะมันตกไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มากเกินไป บางคนก็ตกไปฝ่ายซ้ายมากเกินไปบางคนก็ตกไปฝ่ายขวามากเกินไป อยู่ตรงกลางด้วยความสมดุลนั่นไม่มี นี่หมายถึงกามสุขัลลิกานุโยคบ้างอัตตกิลมัฏฐานุโยคบ้าง มันไม่อยู่ตรงกลางได้เลย บท ช่วยจำเป็นคำกลอนเกี่ยวกับเรื่องนี้มีว่า โอ้พระองค์ ทรงสมญา ว่าผู้ข้าม ซึ่งขวากหนาม ยิ่งใหญ่ ในสงสาร ทั้งดีชั่วบุญบาป หยาบตระการ ล้วนกันดาร ครุขระ ทรงละไป พระองค์ทรงพระนามว่าผู้ข้าม ซึ่งขวากน้ำนั่นคือความขรุขระ เหมือนกับขวากน้ำแหลมคมตำเท้าอยู่ในวัฏฏะสงสาร หมายถึงดีชั่วก็มีบุญบาปก็มี หยาบก็มีตระการคืองดงามก็มี ที่ล้วนกันดาร หมายความว่าข้ามยาก นี่พระองค์ก็ทรงละ ไปได้